ครับฝากผลงานพานท้ายนะครับ ช่างพลหน้าไม้ปืนยิงปลานะครับ ตัวบนเป็นไม้ประดู่แดงแกะกันลื่น ทรง CZ452 นะครับ ตัวล่าง ลูกค้าให้ทำทรงนี้นะครับ เป็นไม้ขี้เหล็กแก่นดำนะครับ รูปทรงประมาณนี้นะครับร่องแก้มนะครับ เป็นงานดิบทั้งสองตัวนะครับ ไม่ได้ลงแลกเกอร์ ตัวนี้รางกลมนะครับ วิ่งล่องรางกลม งานบ้านๆนะครับ นี้ก็กันลื่น ไม้ประดู่แดงนะครับ อยู่ประมาณนี้ฝากผลงานและฝากช่องทาง YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ช่างพลหน้าไม้ปืนยิงปลา กาญจนบุรีนะครับ